นี่เจ้าของรถ คนนี้
เจ้าของรถตัวจริงนี่น้องคิรินเป็นไงชอบไหมลูกเลขอะไรครับ
2629
ชี้เลขเลย ใช่ไหม62คุณบุ๊กอันนี้กาแฟปะ
น่าจะใช่ครับ
อันนี้กาแฟลูกเดี๋ยว
กาแฟอัน
หนูจะกินอีกใช่ไหมเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวรอก่อนนะ
นู้นเป็นมะพร้าว
โอเคนี่วันนี้เรามารับรถใหม่นะวอลโว่บางบัวทอง อันนี้เป็นของที่ศูนย์เตรียมให้ทั้งหมดมีเค้กด้วยนี่น้องคิรินกินไปหมดแล้วอันนี้เป็นเซลล์คุณบุ๊ก
สวัสดีครับ
ดูแลดีมาก ดูแลดีมากแล้วใครอยากได้ของแถมดีๆส่วนลดดีๆหรือดอกเบี้ยดีๆเนี่ยให้มาติดต่อคุณบุ๊ก
ยินดีเลยครับ
นะ ที่ศูนย์บางบัวทองวอลโว่บางบัวทอง
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยแหละ search มาได้เลยเนี่ยของทั้งหมดเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้
ใช่ครับ
วันนี้น้องบุ๊กเตรียมอะไรไว้บ้าง
เดี๋ยว ก็จริงๆจะมีในส่วนของอันนี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็น Welcome Box นะครับผมโดยเฉพาะของรุ่น EX30 เท่านั้นด้วยนะครับผมเปิดมาก็จะเป็นนี่ครับจะเป็นในส่วนของการ์ดจากทาง
สีสวยมาก
Volvo ประเทศไทยนะครับผมคุณคริสเวลนะครับ CEO ของ Volvo ประเทศไทยอันนี้จะเป็นตัวการ์ดของรถนะครับผมแล้วก็อันนี้กระติกน้ำนะครับเฉพาะรุ่น EX30 เท่านั้นนะครับผมหาไม่ได้นะครับผมใช่ครับแล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีในส่วนของตัวที่เป็น
สวยสวยสวยเลย
Travel Bags ด้วยนะครับผมเป็นของ Volvo นะครับแต่อันนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีในส่วนของซิป ที่เป็นโลโก้ของ EX30 ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็หาที่ไหนไม่ได้เหมือนกันนะครับผมมีเฉพาะลูกค้า EX30 เท่านั้น นะครับ ใช่ครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแม่เหล็กนะครับผมเอาไว้ติดได้นะครับ ก็อันนี้ช่อดอกไม้สั่งมาให้แมทเข้ากับสีรถนิดนึงนะครับรถสีดำดอกไม้สีแดงเนี่ยแหละครับ
สุดยอด
โดดเด่นสุดๆเลย
ครับ
ใช่ครับ
ยอด
แล้วก็มีขนมเค้กแสนอร่อยที่หมดไป
ขนมเค้ก
แสนอร่อยหมด
แล้ว
หมดไปแล้วครับ
ไปแล้วหนึ่งก้อนคือเค้กมะพร้าวอร่อยไหมครับ
หมดไปแล้ว อร่อย
น้องบุ๊กแจ้งว่าวันเกิดคุณนิวนะคะก็เราก็เลยแบบมาอวยพรย้อนหลังนะคะก็
ครับ ครับ โอเคเป็น
Happy Birthday นะคะ ขอให้
ได้ขอบคุณครับ
ทุกสิ่งอ่ะดีอยู่แล้ว
ลินมานี่
ก็ขอให้ดีมากขึ้นไปหลาย ๆเท่าเลยแล้วก็ขอให้รถนำพาสิ่งดี
โอ้ยขอบคุณครับสาธุครับ
ๆ มาให้คุณนิวและครอบครัวนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับสาธุครับ
Happy Birthday to you <laughs>
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวอันนี้ให้กลับบ้านนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับสาธุครับ นี่เมื่อกี้รับของเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเป็นการเขาเรียกอะไรถ่ายรูปกับรถใหม่นะ ไป นี่คันนี้ ไปครับ มาต้องยืนฝั่งไหนบ้าง
แนะนำยืนฝั่ง
ลูกค้ายืนฝั่งนู้นไป ได้ครับลูกค้าถืออะไรบ้าง ลูกค้าถืออะไรบ้างดอกไม้ก่อน
เขามีให้ช้างด้วยเดี๋ยวที่ตรงนี้ครับจะได้เห็นรถ
มาเดี๋ยว ผมยืนตรงนี้
โอเคนะครับคุณกำลัง
มาคิรินมา มอนหันไปตรงนู้นเดี๋ยวผมถือก่อนไหม
ถือไหวไหมครับ
ถือไหวไหม
ถือไหวไหม
ป๊าป๊าถือหมีก่อน
ถือไหวไหมครับ โอเคนี่ครับถือแบบนี้ถือแบบนี้แบบนี้
ถือโชว์นี่
ต้องโชว์หน่อยเจ้าของรถตัวจริงอยู่นี่
ถูกต้อง
น่ารักมากนะคะ คือต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมันไม่มีขาย
ครับ
นะคะสำหรับลูกค้าออกรถ แหม
เดี๋ยว
ที่นี่มีพี่หมีด้วยนี่ค่ะ ใช่ไหมคะอันนี้ที่
อันนี้ special สำหรับเขาค่ะ ชอบไหมคะ เก็บใส่กระเป๋าเลยใส่กระเป๋า เดี๋ยวค่ะ
นี่เจ้าของรถ คนนี้
เจ้าของรถตัวจริงนี่น้องคิรินเป็นไงชอบไหมลูกเลขอะไรครับ
2629
ชี้เลขเลย ใช่ไหม629นะ โอเคมานี่เลยปิดคลิปเดี๋ยวเราปิดคลิปกันก่อนนะถ้าไงใครจะออกรถใหม่หรือว่าซื้อขายรถมือสองเนี่ยที่เนี่ยศูนย์วอลโว่บางบัวทองทำครบลูปมาได้เลย มาได้เลยใช่ไหมคิรินวันนี้ว่าลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าดูดิว่าน้องคิรินจะไปรีวิวอะไรต่อนะวันนี้บ๊ายบายก่อนเนาะคิรินเนาะ อันนี้น่าจะง่วงแล้วกินเค้กไปเยอะ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ